ท่านผู้ชมครับ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีชาตกาลของท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโตนะครับ ตอบโจทย์วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่สวนโมกข์กรุงเทพมหานครหอจดหมายเหตุท่านพุทธทาสเพื่อที่จะเปิดประเด็นสนทนาเนื่องในวาระสำคัญเช่นนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในคืนนี้ คือวิกฤตชาติประชาธิปไตยสังคมไทยและทางออกครับ แขกรับเชิญที่จะตอบโจทย์กับเราคืนนี้มีด้วยกันทั้งหมด สามท่านครับท่านแรกเป็นพระนักคิดนักเขียนและเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศไทย พระไพศาลวิสาโล ท่านที่สองเป็นอดีตอาจารย์สอนปรัชญาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันท่านไม่สอนปรัชญาแล้วครับ ท่านออกเดินเท้าไปทั่วประเทศเพื่อแสวงหาสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิตอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ท่านสุดท้ายเป็นอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นกรรมการทั้งสองชุดครับ ทั้งชุดของคุณอานันท์และคุณหมอประเวศครับ อาจารย์ณรงค์เพ็ชรประเสริฐ นมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
เจริญพร
ขออนุญาตเริ่มจากหลวงพี่ก่อนครับ หลวงพี่มองสังคมไทยแล้ว ปัจจุบันอะไรคือวิกฤตใหญ่ ที่กำลังเผชิญหน้าสังคมไทยอยู่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงวิกฤตของชาติเนี่ย ถ้าสรุปรวบย่อก็คือว่าสายใย ที่เชื่อมโยงผู้คนให้เป็นชาติเนี่ยมันกำลัง อ่อนล้ายังไม่ถึงกับขาดสะบั้นนะแต่ว่ามันก็ เสื่อมทรุดไปเรื่อยๆหมายถึงสำนึกของผู้คนในความเป็นชาติความรู้สึกว่าประชาชนเป็นพี่น้องร่วมชาติรวมทั้งความรู้สึกถึง สิ่งที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติอันนี้เนี่ยมันมันมันเริ่มคลอนแคลนแม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ของชาติตอนนี้เนี่ย มันก็มีการตั้งคำถามว่ามันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทัศนคติแล้วก็ผลประโยชน์ของผู้คนเนี่ยมันก็แตกต่างกันมากแต่อาตมาคิดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นผลที่ทำให้เกิดวิกฤตชาติคือว่าไอ้สถาบันที่มัน จะช่วย ร้อยรัดเชื่อมโยงผู้คนเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันก็เริ่มจะอ่อนแอสถาบันประชาธิปไตยสถาบันหรือระบบยุติธรรมเป็นต้นนะมันก็คลอนแคลน อันนี้อาตมาคิดเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันเป็น วิกฤตการณ์ทางด้านจิตวิญญาณก็ว่าได้วิกฤตการณ์ด้านจิตสำนึกของผู้คนที่ทำให้เรามองซึ่งกันและกันเป็นปฏิปักษ์ใช่ไหมมันก็ตามมาซึ่งปัญหาอาชญากรรม ปัญหาคอร์รัปชันปัญหาการทำลายสิ่งแวดล้อมพวกนี้เนี่ยมันก็มีส่วนในการที่จะบั่นทอนไอ้ความรู้สึกสำนึกร่วมในความเป็นชาติแล้วก็ทำให้ชาติเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อผู้คนอย่างทั่วถึง บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อน รู้สึกว่าชาติไม่น่ารักใช่ไหมฮะไม่รู้ว่าจะรักชาติไปทำไมเพราะว่า ถูกเขาเอาเปรียบเบียดบังเนี่ยอันนี้มันมันเป็นทั้งหมดนี่คือภาพรวมๆที่เป็น วิกฤตของชาติในความหมายที่ว่ามันทำให้สายใยของความเป็นชาติเนี่ยมันอ่อนเปราะแล้วก็ใกล้จะขาดสะบั้น
ครับท่านพุทธทาสเคยเขียนไว้ว่าชาติเปรียบเสมือนกายศาสนาเปรียบเสมือนจิตใจและสถาบันพระมหากษัตริย์เปรียบเสมือนเส้นประสาทที่เชื่อมโยงร่างกายและจิตใจเข้าไว้ด้วยกันหลวงพี่มองการเปรียบเปรยของท่านพุทธทาสในอดีตเมื่อเชื่อมโยงกับสังคมไทยปัจจุบันยังไงฮะ
คือในปัจจุบันนี้เนี่ยนะ สิ่งที่เป็นสถาบันเนี่ย อาตมาก็เชื่อว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มีความสำคัญนะแต่ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทำงานได้เนี่ย หรือว่าจะสามารถเชื่อยึดโยงผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้เนี่ยก็ต้องอาศัยสถาบันอื่นๆ
ครับ
เข้ามาช่วยด้วย และสถาบันเหล่านี้ก็ทำหน้าที่สนอง พระบรมราชโองการหรือว่าเป็นทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของ สถาบันกษัตริย์ในการที่จะช่วยทำให้ระบบต่างๆดำเนินไปได้แล้วก็เกิดสวัสดิภาพเกิดสวัสดิความเป็นสุขของผู้คน ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันมันก็เริ่มเริ่มที่จะ มีความป่วยไข้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
นะซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ย ก็ป่วยไข้ด้วยแต่ถึงที่สุดอาตมาคิดว่าไอ้เรื่องของจิตใจเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะแสดงถึงความ ความ ความอ่อนเปราะของศาสนาในการที่จะทำให้เกิดพลังทางจิตวิญญาณ นะเมื่อจิตคนเราเนี่ย เริ่มเจ็บป่วย มันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดทุพพลภาพขึ้นได้ตอนนี้อาตมาคิดว่า ยังรู้สึกว่าไอ้ ไอ้ความ อิทธิพลของหรือบทบาทของจิตใจเนี่ยตรงนี้เนี่ยซึ่งเชื่อมโยงกับศาสนาเนี่ย กำลังกำลังมีปัญหามาก
ครับ
ซึ่งทำให้เกิดปัญหากระทบไปถึงส่วนอื่นๆด้วยอาตมาถึงพูดตั้งแต่ตอนต้นๆว่าตอนนี้วิกฤตของชาติเป็นวิกฤตการณ์ด้านจิตวิญญาณหรือวิกฤตการณ์ด้านจิตสำนึกซึ่งส่งผลกระทบไปในทุกองคาพยพของสังคมไทย
ครับทำไมชาติศาสนาถึงอ่อนแอลงในเวลาที่ใกล้เคียงกันและสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ถูกท้าทายมากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาหลวงพี่มองปรากฏการณ์การมาบรรจบของเหตุและปัจจัยยังไง
อาตมาเชื่อเป็นเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยเนี่ยในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกคือการเข้ามาของ ระบบทุนนิยม แล้วก็เป็นทุนทุนนิยมซึ่งกระตุ้นทำให้เกิดความโลภมากนะมันเกิดวัฒนธรรมบริโภคนิยมทำให้ผู้คนเนี่ยมองซึ่งกันและกันเป็นเป็นเหยื่อ หรือว่าเป็นปรปักษ์นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนเนี่ยเหินห่างหมางเมินต่อกันเท่านั้นแต่ว่ายังทำให้ผู้คนแปลกแยกในตัวเองด้วย ผู้คนไม่มีความสุขภายในและความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็กระจายออกมาสู่ครอบครัวและทำให้ชุมชนเนี่ย ถูกทำลายหรือว่าอ่อนแอลง และนำไปสู่การ การทำลายสถาบันต่างๆเช่นประชาธิปไตยตอนนี้เราก็พูดว่า มันไม่ทำงานเพราะว่าอำนาจเงินนี่เข้ามามาก และที่จริงอำนาจเงินนี่มันก็ไปบ่อนเซาะ ในทุกส่วนรวมทั้งกระบวนการยุติธรรมที่เราพูดถึงเรื่องสองมาตรฐานด้วย อาตมาคิดตรงนี้เนี่ยมันมันมันเป็นความเปลี่ยนแปลงซึ่งในแง่หนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอิทธิพลจากภายนอกแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะโทษภายนอกไม่ได้เราก็ต้องโทษว่าบทบาทของสถาบัน ดั้งเดิมของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นชุมชน วัดวาอารามหรือแม้แต่โรงเรียน ยังไม่ต้องพูดถึงสถาบันใหม่ๆเช่นประชาธิปไตยกระบวนการยุติธรรมหรือว่าสถาบันพัฒนาเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยมันมันไม่ทำงาน เพราะไม่สามารถจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้ เจอบริโภคนิยมเข้าก็เซซุดส่วนเซ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มันไม่ทำงานแล้วก็ทำให้กลายเป็นว่า กลายเป็นฝ่ายถูกกระทำ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจนกระทั่งผู้คนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า หมดหวังหรือว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามยถากรรม ไอ้คำว่ายถากรรมเนี่ยที่เป็นเป็นคำดีนะ
ครับ
หมายถึงว่าการ การ การอาศัย กรรมหรือการกระทำของมนุษย์เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนแปลงเหตุปัจจัย หรือหรือว่าให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมนุษย์ที่เกิดจากการกระทำ แต่ตอนนี้ยถากรรมมันแปลว่า แล้วแต่บุญแต่กรรม สังคมไทยตอนนี้เนี่ยมันจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความก็มีความรู้สึกแบบนี้คือแล้วแต่บุญแต่กรรมเราทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยิ่งทำให้บ้านเมืองมันแย่ขึ้นยิ่งเจอปัญหาโลกาภิ กระแสโลกาภิวัตน์เข้ามา ซึ่งเราก็ตั้งรับไม่ทันนะฮะ ก็ทำให้เกิดความแตกแยกและรับผลประโยชน์ของคนในชาติมากขึ้นฝ่ายหนึ่งได้รับบทประโยชน์จากโลกาภิวัตน์มากเลยรวยมหาศาลอีกฝ่ายหนึ่งกลับถูกเบียดบังเสียทรัพยากรเสียป่าเสียน้ำเสียที่ดิน มันเกิดความเหลื่อมล้ำมากก็ยิ่งทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในชาติเนี่ยมันมันเสียไป
ครับอาจารย์ณรงค์ฟังหลวงพี่แล้วมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือที่แตกต่างยังไงในเรื่องปัญหาวิกฤตของชาติอะไรคือวิกฤตใหญ่ที่สุดของชาติในปัจจุบันในมุมของอาจารย์ครับ